มาดูว่าพี่ๆแต่ละคนจะพูดต่อคำจากที่ทีมงานโยนให้ตรงกันไหม พร้อมแล้วก็เริ่มเลย
Gen Z Gen Z ดิวะเรามันเด็ก
Gen Y
Gen Z ไม่ใช่หรอไดโนฟินเฮ้ยเอาสิวะเฮ้ยเรา
ไดโนฟิน
Gen Z จริงมั้ย
ดาวขำมิน
ดาวหางขำมินเลยเหรอเพื่อน
ไม่หรือซิโก้ตอบอะไร
ดาวค้างฟ้า
ดาวหางแอนทองผสมไม่ใช่ตอบอะไรนะ
แอนทองผสม
แต่นั่นแหละแอนทองผสม
I love you เอ้ย
I love you
เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
อย่าไปไหนนะทุกคน
อันนี้ไม่เตรียมนะครับ ปิงทะเล
ปิงวังยมน่าน
และแม่น้ำนายด้วยเลยไหม
<laughs> ติ๊กชิโร่นี่
ติ๊กชีโร่ โนอุดม
โน้ตอุดมนี่
ชื่อคนอย่างเดียวแล้ว
ด็อกเตอร์เออ
ด็อกเตอร์ ใช้ได้
คอ
คอหมู
คอเรียน
คอลาย
แคบหมู
แคบหมู
แคบหมูแคบนี่เออ
โลตาม
โลตัมไม่เอาใหม่หนึ่งสองสามแล้วเราความรู้เลยนะหนึ่งสองสามโหลดเทส
คลิปวิดีโอ
คริปโต
ไม่คิดไม่คิดตอบไม่ทันอ่ะ
คริปโต
เออว่ะ
ขอโทษ บูฮาวาย
บูฮาวาย ไฟร้อน
ไฟเย็น
ไฟแดง
ไฟเย็นไฟเย็นอ่ะ
มันเร็วอะ แบ็คบิน
Black Panther
อันนี้ก็เปียกเดียว
ได้แยกแล้วอ่ะ
<laughs>
เฟลเลีย
Failover
เอ้าเหมือนกันอ่ะจริงๆแล้ว
โค้ดไลน์
โค้ดโปรแกรมมั่วละเริ่มไม่ใช่เพื่อนกันละโลเอา
โรแบ็ก
โอชีส
วิมันได้หมดแหละ
ไม่ได้จะให้ลงโรแบ็กเหรอเซิร์ฟเน็ต
เซิร์ฟสเก็ต
เซิร์ฟเดียวกันปะเนี่ย
เซิร์ฟสเก็ตดิวะ เคบีที
เค บีที